วันนี้ผมอยากจะมาคุยเรื่องหนึ่งกับทุกคนที่อยากพัฒนาตัวเอง นั่นก็คือเรื่องของการเรียนรู้ แต่ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ธรรมดานะครับ แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ หรือแปลเป็นอังกฤษว่า learning how to learn คำถามที่ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองก็คือ เราเคยถูกสอนไหมว่าต้องเรียนรู้ยังไงให้มีประสิทธิภาพ คำตอบสำหรับคนส่วนใหญ่ก็คือไม่เคยเลย เราถูกสอนให้จำ ให้ท่อง ให้ทำข้อสอบ แต่ไม่มีใครบอกเราเลยว่าสมองมันทำงานอย่างไร และเราควรเรียนรู้แบบไหนถึงจะเข้าใจจริง วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยนี้กัน พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก่อนอื่นผมอยากให้เราคุยกันก่อนว่า อะไรคือสิ่งที่ขัดขวางเราจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หลายคนเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อบางอย่างที่ฝังลึกในหัว ฉันไม่เก่งเลข ฉันไม่เก่งภาษา ฉันเรียนช้า ฉันจำได้ไม่ดี ความเชื่อเหล่านี้มาจากไหน คำตอบก็คือมันมาจากประสบการณ์ในวัยเด็กครับ บางทีเราอาจจะสอบได้คะแนนไม่ดีสักครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เริ่มบอกตัวเองว่าเราไม่เก่งเรื่องนี้ หรือบางทีมีคนมาบอกเราว่า เธอไม่เหมาะกับเรื่องนี้หรอก แล้วเราก็เชื่อไปเลย แต่ความจริงคืออะไรรู้ไหมครับ ความจริงก็คือเราสามารถเรียนรู้อะไรก็ได้ ไม่ได้มีข้อยกเว้นทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ที่ดูซับซ้อน คณิตศาสตร์ที่ดูยาก หรือภาษาใหม่ๆ การเขียนโค้ด หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากเรียนรู้ สิ่งที่สำคัญมี 3 อย่างเท่านั้น 1. แรงจูงใจ คุณต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมต้องเรียนรู้สิ่งนี้ 2. วินัยและความภาคเพียร คุณต้องลงมือทำจริง และทำอย่างสม่ำเสมอ 3. วิธีการที่ถูกต้อง คุณต้องรู้ว่าจะเรียนรู้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้ง 3 เรื่องนี้กัน มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ นั่นก็คือแรงจูงใจ ให้ถามตัวเองก่อนว่าทำไมคุณถึงอยากเรียนรู้สิ่งนี้ แรงจูงใจหลักๆ แล้วจะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือแรงจูงใจจากภายใน คุณทำเพราะคุณชอบ คุณหลงไหล คุณสนุกกับมัน อย่างเช่น บางคนชอบเรียนประวัติศาสตร์ เพราะมันน่าทึ่ง เพราะว่าอยากรู้ว่าในอดีต คนเราใช้ชีวิตกันอย่างไร ไม่ใช่เพราะต้องสอบ แบบที่ 2 ก็คือ แรงจูงใจจากภายนอก คุณทำเพราะมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีรางวัล หรือมีแรงกดดัน อย่างเช่น การเรียนให้ได้เกรดที่ดี เพื่อจะได้เรียนต่อ หรือเพื่อจะได้งานที่ดี ทั้งสองแบบมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ แรงจูงใจจากภายนอก มันจะสร้างความเร่งด่วนทำให้เราขยันได้ดี แต่บางทีพอถึงเป้าแล้ว เราก็จะหยุดเรียนรู้ ส่วนแรงจูงใจจากภายใน มันจะทำให้เราเรียนรู้ได้ยาวนาน แต่บางทีมันไม่ได้มีแรงผลักดันที่มากพอ ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เราต้องมีทั้งสองแบบแบบผสมกัน ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติคุณอยากเรียนภาษาอังกฤษ แรงจูงใจภายนอกก็อาจจะเป็นต้องการเพิ่มโอกาสในการทำงาน ต้องการคุยกับชาวต่างชาติให้ได้ แรงจูงใจภายในก็อาจจะเป็นเราชอบฟังเพลงสากล ชอบดูหนังฝรั่ง อยากเข้าใจคำพูดและเนื้อหาโดยตรง พอรวมกันแล้วมันก็จะทรงพลังมากครับ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือ ลองนั่งเขียนเหตุผลทั้งหมดที่คุณอยากเรียนรู้สิ่งนั้น ให้เขียนไว้แล้วอ่านทุกครั้งที่รู้สึกท้อ มันจะช่วยเตือนใจเราได้ ต่อมาคือเรื่องของวินัยและความภาคเพียร ยุคนี้การเรียนรู้ยากกว่ายุคก่อนมากนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม หลักๆเลยก็คือสมาธิเราสั้นลง เราโดนรบกวนได้ง่ายมาก มือถือดังเราก็เช็ค มี notification ขึ้นมาเราก็กด เราตั้งใจทำอะไรได้แค่ 10-15 นาที แล้วก็ต้องหยุด อีกอย่างหนึ่งก็คือความใจร้อนครับ เราอยากได้ผลลัพธ์ไวๆ เราเห็นเป้าหมายใหญ่แล้วเราก็จะรู้สึกท้อ เราเห็นคนอื่นที่เก่งแล้ว แล้วก็คิดว่าเราคงไม่มีวันถึงระดับนั้นหรอก มันเหมือนเราต้องปีนภูเขาสูง 3,000 เมตร ที่เต็มไปด้วยหิมะและหินเปื้อน พอมองจากเชิงเขา มันดูน่ากลัวมาก แต่จริงๆแล้วไม่มีใครขึ้นไปถึงยอดเขาในคืนเดียวหรอกครับ ทุกคนก็ปีนทีละก้าว เหนื่อยก็พัก แล้วก็ปีนต่อ การเรียนรู้ก็เหมือนกัน มันไม่มีทางลัด สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ปลูกฝังความคิดใหม่ในหัว สร้างตัวตนใหม่ของตัวเอง บอกตัวเองว่าฉันคือคนที่มีวินัย ฉันคือคนที่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นด้วยการลงมือทำจริงในแต่ละวัน ไม่ต้องมาก แต่ทีละนิด สม่ำเสมอ นี่แหละครับ คือกุญแจที่สำคัญ ส่วนต่อมาเป็นส่วนที่สนุกแล้วครับ นั่นก็คือวิธีการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ผมมีหลักการ 6 ข้อที่อยากแชร์ และสามารถนำเอาไปใช้ได้จริง หลักการข้อแรก เราควรจะมีทั้งโหมดโฟกัส แล้วก็โหมดล่องลอย เราอาจจะคิดว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ต้องอาศัยการตั้งใจอย่างสุดพลัง แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจำได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ สมองเรามี2โหมดในการทำงาน โหมดแรกคือโหมดโฟกัส คือตอนที่เราตั้งสมาธิเต็มที่จดจ่ออย่างลึกซึ้งกับสิ่งที่เราเรียนรู้ โหมดที่2ก็คือโหมดล่องลอย คือตอนที่เราพักสมองปล่อยให้มันได้ผ่อนคลาย และรู้ไหมครับ โหมดที่2นี่สำคัญมาก เพราะมันเป็นช่วงที่สมองทำงานอยู่เบื้องหลัง เชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิม จัดระเบียบข้อมูลที่เราเพิ่งเรียนรู้ มันเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ครับ พอเราเรียนรู้อะไรใหม่ มันก็เหมือนได้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์มาชิ้นหนึ่ง แต่เราต้องหาว่ามันเข้ากับชิ้นไหน วางตรงไหนในภาพใหญ่ โหมดล่องลอยนี่แหละครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ ยกตัวอย่างนะครับ บางทีเราอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งที่ตั้งใจมาก แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วพอเราปิดหนังสือออกไปเดินเล่น หรือไปทำอย่างอื่น ทีแรกเราก็คิดถึงเรื่องนั้นๆเหมือนทบทวน แล้วจู่ๆเราก็เข้าใจขึ้นมาเอง ไอเดียมันเชื่อมกันเอง แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า อ๋อ มันคือแบบนี้นี่เอง นี่คือพลังของโหมดล่องลอยครับ ดังนั้นการเรียนรู้ที่ดีต้องสลับไปมาระหว่าง2โหมดนี้ เรียนจริงจังแล้วก็พัก เรียนอีกแล้วก็พัก วนไปวนมาแบบนี้เรื่อยๆ หลักการข้อ 2 โฟกัสที่กระบวนการไม่ใช่ผลลัพธ์ นี่เป็นเทคนิคที่ช่วยจัดการกับการผลัดวันประกันพรุ่งได้ครับ เวลาที่เราต้องทำอะไรที่ยากหรือที่เราไม่อยากทำ สมองเราจะสร้างความรู้สึกไม่สบายใจ มันคือปฏิกิริยาทางเคมีในสมองเลย แล้วสมองก็จะพยายามหนีความรู้สึกนั้น ด้วยการไปทำสิ่งที่ให้รางวัลไวกว่า อย่างเช่นเล่นมือถือ ดูโซเชียล กินขนม สิ่งที่ทำให้เรากลัวที่สุดก็คือ ภาพเป้าหมายใหญ่ที่ดูยาก ยาว และน่าเบื่อ เช่น ฉันต้องอ่านหนังสือให้จบ 300 หน้า ฉันต้องเขียนรายงาน 50 หน้า พอฟังแบบนี้มันก็จะดูน่ากลัวมาก แต่สิ่งที่ช่วยได้ก็คือเราต้องเปลี่ยนมุมมองครับ แทนที่จะคิดว่าฉันต้องอ่านหนังสือ 100 หน้า ให้คิดว่าฉันจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการอ่านหนังสือ เห็นไหมครับ มันต่างกัน อันแรกโฟกัสที่ผลลัพธ์ที่ทำให้เราเครียด อันที่2โฟกัสที่กระบวนการที่ทำได้ง่ายกว่า ส่วนตัวแล้วผมใช้เทคนิคนี้บ่อยมากเลยครับ โดยเฉพาะงานที่ดูยิ่งใหญ่เกินไป ผมจะตั้งเวลา 25 นาที แล้วบอกตัวเองว่าเอาแค่ 25 นาทีนี้ก่อน ทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แล้วรู้ไหมครับ ส่วนใหญ่พอเริ่มทำไปแล้ว เราก็จะทำต่อเอง พอเครื่องติดแล้วมันก็ยากที่จะหยุด หลักการข้อที่ 3 เน้นเรื่องยากที่สุดและกล้าที่จะผิด นี่เป็นกับดักที่หลายคนติดครับ พอเราเข้าใจเรื่องหนึ่งแล้ว เรามักจะอยากทบทวนซ้ำๆ เพราะมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจ แต่จริงๆแล้วมันคือกับดัก โดยเฉพาะตอนเตรียมสอบ เราชอบทำแบบฝึกหัดที่เราถนัด ที่เราทำได้แล้ว เพราะมันทำให้รู้สึกดี แต่มันทำให้เราหลอกตัวเองว่าเราเข้าใจหมดแล้ว ทั้งที่จริงๆ เรากำลังหลีกเลี่ยงเรื่องที่ยากกว่า เรื่องที่เรายังไม่เข้าใจ สิ่งที่ควรทำก็คือ พอเข้าใจเรื่องหนึ่งแล้ว เราต้องรีบไปเรื่องถัดไปที่ยากกว่า ทดสอบตัวเองแล้วยอมให้ผิดได้ เพื่อจะได้รู้ว่าอะไรที่เรายังไม่เข้าใจจริงๆ อย่ากลัวที่จะผิดครับ เพราะการผิดคือการเรียนรู้ ยิ่งเราผิดเร็ว เราก็รู้เร็วว่าเราต้องแก้ตรงไหน ผมเองก็เป็นแบบนี้ บางทีชอบอ่านหนังสือที่คล้ายๆกับที่เคยอ่าน เพราะมันอ่านง่าย แต่มันทำให้เราติดอยู่กับที่ไม่เติบโต ตอนนี้ผมพยายามเปลี่ยนแนวหนังสือบ้าง เปิดหาสิ่งที่ท้าทายใหม่ๆ มันยากกว่าก็จริงครับ แต่มันทำให้เราเติบโตเร็วกว่า หลักการข้อที่ 4 ใช้ภาพเปรียบเทียบ ทำเรื่องนามธรรมให้จับต้องได้ เรื่องที่ยากมักจะเป็นเรื่องนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ วิธีจะทำให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดก็คือ เปลี่ยนให้มันเป็นของจริง ใช้ภาพเปรียบเทียบหรืออุปมาอุปไมย ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าอธิบายว่าไซแนปคือจุดเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาท มันก็ยังนามธรรมอยู่ แต่ถ้าเปรียบเทียบว่าไซแนปเหมือนสะพานไม้เล็กๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างหน้าผาสองฝั่ง เมื่อสมองต้องการส่งข้อมูล กระแสไฟฟ้าจะวิ่งมาถึงปลายเซลล์ แล้วก็กระโดดข้ามสะพานนั้นไปยังอีกฝั่ง เห็นไหมครับ มันเข้าใจง่ายขึ้นเยอะ ที่มันง่าย เพราะว่าเรานึกออกและเราจับต้องได้ ดังนั้นเวลาเจอเรื่องที่ยาก ลองหาภาพเปรียบเทียบดูครับ แล้วตอนนี้เราก็มี AI ช่วยได้ด้วย อาจจะลองพร้อมว่าอธิบายแนวคิดนี้โดยภาพเปรียบเทียบที่เข้าใจง่าย รูปที่ AI สร้างมาอาจจะช่วยได้เยอะเลยครับ หลักการข้อที่ 5 ในการทบทวนให้เว้นช่วงพักไปแป๊บหนึ่ง แทนการเรียนรวดเดียว นี่เป็นหลักการที่สำคัญมากครับ หลายคนชอบเรียนก่อนสอบทั้งหมดเลย นั่งอ่านหนังสือทั้งคืน หวังว่าจะจำได้ทันสอบ มันอาจจะได้ผลในระยะสั้น แต่ระยะยาวมันไม่ได้ผลเลย เพราะสมองเราไม่ได้ทำงานแบบนั้น สมองเราเหมือนกล้ามเนื้อครับ คุณไปยิมวันเดียว 10 ชั่วโมง มันก็ไม่ได้ทำให้กล้ามขึ้น แต่ถ้าคุณไปสัปดาห์ละ 3 ครั้ง นานหลายเดือน กล้ามถึงจะขึ้น สมองก็เช่นกัน ฝึก 100 ครั้งในวันเดียว ไม่ดีเท่ากับวันละครั้ง 100 วัน การทบทวนทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย สะสมกันหลายวัน จะช่วยสร้างโครงสร้างประสาทที่แข็งแรง และย้ายข้อมูลจากความจำระยะสั้นไปสู่ความจำระยะยาว ดังนั้นแทนที่จะอัดเรียนวันเดียว ลองเรียนวันละนิดแต่สม่ำเสมอ มันจะได้ผลมากกว่าเยอะ หลักการข้อที่ 6 พักบ่อยๆ แล้วทดสอบตัวเอง เป็นหลักการสุดท้ายครับ หลายคนเวลาเรียนรู้อะไร ก็แค่ฟัง แค่อ่าน ไฮไลท์ไปเรื่อยๆ มันช่วยทำความเข้าใจได้ในระดับพื้นฐาน แต่ยังไม่พอสำหรับการจำได้อย่างลึกซึ้ง สิ่งที่ทำให้เราจำได้จริงๆ คือการเรียกความรู้กลับมา อ่านจบ ปิดหนังสือ แล้วลองทบทวนในใจว่าเมื่อกี้อ่านอะไร ถ้าจำไม่ได้จะเท่ากับว่าเรายังไม่เข้าใจจริงๆ ผมขอแนะนำเครื่องมือที่สามารถช่วยคุณได้ครับ 1. พูดออกเสียง การพูดออกเสียงมันกระตุ้นหลายประสาทสัมผัสพร้อมกัน คิด พูด และได้ยิน 2. เขียนลงกระดาษ อาจจะใช้เวลานานกว่า แต่ช่วยให้ข้อมูลฝังลึกกว่า อย่างที่ 3 ใช้ flashcard ถามตอบสั้นๆ ทดสอบซ้ำไปซ้ำมา จะช่วยฝังข้อมูลให้ลงลึกในสมอง อย่างที่ 4 สอนคนอื่น นี่คือวิธีที่ดีที่สุด เพราะเวลาเราสอนเราต้องเข้าใจจริงๆ ลองใช้เทคนิคเหล่านี้ดูครับ มันจะช่วยทำให้เราจำได้ดีขึ้นเยอะ เอาล่ะครับ มาสรุปกันหน่อย วันนี้เราพูดถึง 3 เสาหลักของการเรียนรู้ 1. แรงจูงใจ เป็นการค้นหาเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมคุณต้องเรียนรู้สิ่งนี้ 2. วินัยและความภาคเพียร สร้างตัวตนใหม่ของคุณที่มีวินัยและไม่ยอมแพ้ 3. วิธีการที่ถูกต้องใช้ 6 หลักการที่เราคุยกันไป แล้วเราจะพบว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะดูยากแค่ไหน ซับซ้อนแค่ไหน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สมอง แต่อยู่ที่วิธีการ ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้เชื่อว่า บางเรื่องเราก็ไม่ถนัด แต่ความจริงก็คือ ถ้าเราหาแรงจูงใจให้เจอ ใช้วิธีการที่ถูกต้อง แล้วก็ทุ่มเทอย่างสม่ำเสมอ เราจะสามารถเรียนรู้อะไรก็ได้ พรสวรรค์สำคัญครับ แต่พรแสวงสำคัญกว่า ความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิต นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราเติบโตได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณที่ฟังกันนะครับ หวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ลองนำไปใช้ดูแล้วมาแชร์กันว่าได้ผลอย่างไรบ้าง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ